Yakyaika เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะอ่าตากล้องอาจจะลงคลิปเก่าไป ที่ผ่านมานะคะ ก็พอดีรถยังซ่อมไม่เสร็จนะคะ พอดีแล้วก็ช่างสั่งของอยู่ ต้องช่างทำโครงทำอะไรด้วย แล้วก็ช่างเครื่องช่างอะไรก็สั่งไปที่ ไปที่เอ่อ กรุงเทพช่วงแรกที่ช่างไม่นั่นน่ะ ก็คือ ก็คืออะไรอะ ช่วงแรกเอารถมาอาทิตย์หนึ่งช่างก็ติดงานพออีกอาทิตย์ต่อไปมาแก้เกียร์แก้อะไรก็ คืออะไรอะ ช่างป่วย <laughs> ไอ้ช่างช่างบอยมันป่วย แล้วช่างศักดิ์ช่างโครงอะไรของแกนี่นะ ก็คือ คืออะไรอะ พี่สาวแกป่วย เออ พี่สาวแกป่วยแกต้องไปดูแลไปคือไปดูไปดูใจดูแลเขาอยู่แบบ เอ่อไปเป็นสิบวันแล้วที่ที่อ่านครนะคะ แต่ช่างบอยช่างเครื่องเนี่ย ตัวมันเองอ่ะเป็นไข้ไม่สบายเจ็บคออาการหนักหยุดงานทำไม่ได้ หลังจากหายไข้มา คือจีน คือจีนนะคะ อันนี้ อันนี้รถเรายังซ่อมไม่เสร็จก็น่าจะสักหลังสิ้นเดือนนี่แหละ อันนี้ก็คือ น้าคนขับนะคะ แกมาบอกว่าผมจะมาทำงานตรงนี้ก่อนได้ไหมสักกี่วันระหว่างรอรถ บอกได้ไม่ใช่ปัญหาทำไปเลยนะ คือแกเกรงใจในหัวในหัวชัยในหัวยิ้มบอกไม่เป็นไรนะทำเถอะถ้าน้ำมันไม่งานไม่หนักถ้าน้าคิดว่าน้าไหว แกบอกงานไม่หนักมารุมๆให้เขาเนี่ย แกทำได้ เพราะถ้างานหนักๆแกคงไม่น่าจะแบบว่าเออ ไอ้หมายถึงข้างหลังแกก้นกบร้าวอย่างเงี้ยหมอให้พักอะไรเงี้ยแต่แกก็เออแกบอกแกหายแล้วแหละแกดีขึ้นแล้วแต่แกก็อยากทำงานแกอึดอัด แกอยู่เฉยๆ รู้สึกแกบอก เราเข้าใจระหว่างรอรถนะคะ อันนี้ก็พี่เตี้ยพี่เตี้ยนะคะคนขับเจ้าของรถเองเลย ก็โทรตามเลยนะคนขับตั้งแต่ พักแรกเลยตั้งแต่รถลงเลย จะดึงตัวมาแล้วจะดึงตัวไปขับรถก่อนแล้วรถแกสามคันแรกแต่ว่ามันก็ปล่อยนะคะ แกก็ เออคืออะไรอะลูกน้องแกไม่มีแล้วตอนนี้ ก็ เนี่ย แต่กล้องก็เลยแวบๆมาดูนิดนึงมาดูรถด้วยจริงๆเรื่องของเรื่องมาดูรถ แล้วก็มาดูช่างโครงด้วยช่างโครงช่างเหล็กเนี่ยว่าเขายังไงมาแล้วยังเขามาแล้ว เขาบอกเออเขาโครงเหล็กของเขาเนี่ยต้องรอช่างเครื่องเขาประกอบให้เสร็จก่อน เขาถึงจะ วัดโครงวัดโคนอะไรโครงอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่า ก็ต้องรอต่อไป วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะอีช่างบอยมันบอกว่า ของฝั่งกรุงเทพ อืม ยังไม่มาถึง นี่นะคะ ก็ต้องรอค่ะรอรอน่าจะหลังสิ้นเดือนนะคะเจ้ายักษ์ถึงจะเสร็จเพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างเครื่องตัดหญ้านี่ก็ต้องดูก่อนว่าเขาไอ้นี่ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องไอ้นี่ใหม่ แต่น้าคนขับนี่ก็ตามสบายเลยค่ะ เพราะน้าแกก็นี่ อันนี้ พี่เตี้ยแก ขาดคนขับรถมา แต่น้าคนขับนี่รู้สึกว่ามีคนจองตัวหลายคนนะ เห็นแกบอกคนนู้นก็โทรคนนี้ก็โทรคุยกับ พี่เตี้ยเจ้าของรถเนี่ยนะคะ บอกจะดึงตัวไปอย่างเดียวบอกว่า ถ้ารถไม่ซ่อมไม่เป็นปัญหานะ น้าไปเลยนะแกบอกรถซ่อมอยู่ผมก็ไม่ไปไหนหรอกแกบอกก็เข้าใจ เหมือนช่างบอยมันตะกล้องหงุดหงิดมากเลย บอกบอยรถซ่อมน่ะถ้าเขาไม่ซ่อมเขาไปจอดในบ้านแล้ว คืออันนี้อุตส่าห์มาจอดใกล้ๆบ้านช่างบอยที่สุดละจอดที่บ้านช่างทำโครงเหล็กนะคะ จอดใกล้ที่สุดแล้วนะมาบ้านใกล้บ้านบ้านบอยเพราะถ้าจอดอยู่ที่ภูเก็ตอะบอยไปไกลเออ มันจะลำบากไปนิดนึง อุตส่าห์ให้รถสไลด์ลากมาถึงที่นี่ใกล้ๆบ้านบอยเลย ห่างสักสิบโลได้มั้งอืม เพราะถ้าแบบไม่ซ่อมอ่ะก็เอาไปจอดในบ้านแล้วให้พี่ขาวลากไปบ้านแล้วนะคะ มันก็ยัง ลีลานั่นแหละ มันมองเป็นคนเป็นคนกันเองหรือเปล่าไม่รู้ ค่อยทำอะไรเงี้ยอันนี้เตี้ย จริงๆวันนี้เห็นเห็นได้ยินบอกว่าจะให้น้าคนขับแกเริ่มทำเลย น้าแกบอกผมยังไม่ชินรถ ผมยังไม่มั่นใจผมขอลองดูก่อน คอนโทร control อะไรมันมันไม่ถนัดทีแกบอกอย่างนี้เออเราเข้าใจแกแหละ ถ้าเป็นฟอร์ดนี่แกคงจะปื๊ดปื๊ดแหละ แต่คูโบต้านี่ตัวนี้ของพี่เตี้ยนะแปดแปดเอามาใหม่ ก็ อัดเขาเรียกอะไร ออโต้เออแต่ต้องอัตโนมัติ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเขาทำอะไร เดี๋ยวยังไงก็จะมาดูพรุ่งนี้จะมาดูนาคนขับสักนิดหนึ่งว่าแกทำสี จะแวะมาดูรถเราด้วยจะมาดูเจ้ายักษ์ด้วยนะคะว่ายังไง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ตากล้องผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจ้ายักษ์นั่นก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเสร็จออกมาก็จะ เนาะ เห็นสภาพใหม่ อาละค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบสวัสดีค่ะ